เขาว่ากันว่าหูฟังตัวนี้ตัดเสียงรบกวนเงียบที่สุดในตลาดณตอนนี้ นั่นคือ Bose QC Ultra Earbud จะเงียบจริงไหม เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันครับ สวัสดีครับผมกุ้งจาก 425 Audio นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังที่เพื่อนๆหลายคนเนี่ยเรียกร้องกันมาค่อนข้างเยอะมากนะครับ นั่นก็คือ Bose QC Ultra Earbud นะครับ ซึ่งเป็นหูฟังไร้สายตัดเสียงรบกวนรุ่นท็อปที่สุดของ Bose ณตอนนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวให้ทุกท่านได้รับชมกันว่าเจ้า Bose QC Ultra Earbud เนี่ยมีข้อดีอะไรบ้าง แล้วก็เหมาะกับใครบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับผมแต่ก่อนเราจะไปดูรีวิวหูฟังตัวนี้กันนะครับผมรบกวนเพื่อนๆ กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปรีวิวหูฟังลำโพงและ Gadget Accessory จากเรา 425DEGREE ครับก่อนหน้านี้นะครับ Bose ได้ออกหูฟังตัวท็อปของเขานะครับ นั่นก็คือ Bose Quiet Comfort Earbuds 2 นะครับ แล้วก็ได้รับคำชมล้นหลามมากๆนะครับ เพราะว่ามีแต่คนแบบชมว่าเป็นหูฟัง True Wireless ที่ตัดเสียงรบกวนได้แบบเงียบมากๆนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นไม่นานนะครับ Bose ก็ออกหูฟังอีกรุ่นหนึ่งนั่นก็คือ Bose QC Ultra Earbud นะครับ ซึ่งเป็นรุ่นอัปเกรด แล้วก็ใส่ระบบฟีเจอร์ต่างๆ มาเยอะแยะมากมายนะครับ เท่าที่ผมได้ลองใช้เนี่ยก็ค่อนข้างน่าสนใจมาก เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นนะครับ ผมอยากจะพาเพื่อนๆมาเปิดกล่อง Bose Quiet Comfort Ultra Earbud ตัวนี้ก่อนนะครับ ว่าในกล่องเนี่ยมีอะไรบ้าง ก็กล่องเป็นกล่องสไลด์อย่างนี้เนาะ แล้วก็เปิดออกมาอย่างนี้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเปิดออกมาตอนแรกหูฟังมันจะอยู่อย่างนี้ โอเค Accessory ที่มากับ Bose Quiet Comfort Ultra Earbud ตัวนี้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับสายชาร์จ USB-C นะครับ แล้วก็มีจุกหูฟังอันนี้นะครับ ซึ่งเป็นทรงวงรีนะครับ หรือว่าทาง Bose เขาเรียกว่า Umbrella Shape ซึ่งก็แถมมาให้ประมาณ 3 คู่นะครับ ได้แก่ไซส์ S ไซส์ M แล้วก็ไซส์ L นอกจากจุกหูฟังแล้วเนี่ยเขามีอีกอันนึงนะครับที่เรียกว่า Wing Tips เป็นห่วงซิลิโคนนะครับสำหรับใส่ครอบตรงท่อเสียงของหูฟัง Bose Quiet Comfort Ultra นะครับเพื่อเสริมความกระชับในการสวมใส่ของแถมก็จะประมาณนี้นะครับ เปิดกล่องไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูที่ตัวหูฟังกันบ้างนะครับก็ Bose QC Ultra นะครับก็ยังมาดีไซน์แบบทรงแคปซูลเหมือนเดิมเหมือนกับรุ่น QC 2 ด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้ Bose อันนี้นะครับซึ่งความต่างของ Bose QC Ultra กับ Bose QC 2 เนี่ยก็เราสามารถสังเกตได้จากกล่องชาร์จเนาะนั่นก็คือสีดำเหมือนกันอันนี้ Bose Quiet Ultra นะครับผมอันนี้ QC 2 นะครับซึ่งเป็นรุ่นก่อนหน้านี้นะครับสังเกตง่ายๆนะครับตัว Ultra เนี่ยโลโก้ Bose ข้างหน้ากล่องชาร์จเนี่ยจะเป็นสีขาวส่วน QC 2 เนี่ยจะเป็นสีดำหน้าตาก็เหมือนกันเลยนะครับขนาดเหมือนกันน้ำหนักเหมือนกันด้านหน้าก็จะมีไฟบอกสถานะกล่องชาร์จนะครับแล้วก็ด้านหลังก็จะมีปุ่มตรงนี้เป็นปุ่มเชื่อมต่อนะครับสำหรับเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นะครับโดยที่กดปุ่มตรงนี้ค้างเอาไว้นะครับแล้วก็หูฟังจะเข้าโหมดจับคู่ด้านใต้นะครับก็จะเป็นช่องเสียบสายชาร์จ USB-C เมื่อเปิดฝาออกมานะครับก็จะพบกับเจ้าหูฟัง Bose QC Ultra ตัวนี้นะครับ ซึ่งก็มาในดีไซน์เดิมกับ QC2 เลยน้ำหนักเท่ากัน จุดที่แตกต่างกับ QC2 นั่นก็คือตรงสีตรงแถบก้านตรงนี้ของ Bose QC Ultra เนี่ยมันจะเป็นสีเงิน วัสดุเหมือนกับ QC2 เลยครับ นั่นก็คือเป็นพลาสติกแบบมีเกรดหน่อยนะครับ เป็นพลาสติกแบบขัดผิว งานประกอบเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรง การ functioning นะครับหรือว่าการแบบควบคุมหูฟังเนี่ย <coughs> ของ Bose เนี่ยเขาจะมี วิธีการควบคุมเนี่ยสองแบบ นั่นก็คือแบบ Touch นะครับกับ Gesture สไลด์ก้านหูฟังเพื่อเพิ่มเสียงลดเสียงได้ด้วย ดีไซน์แล้วก็ functioning เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราไปดูในส่วนของสเปคของ Bose QC Ultra ตัวนี้กันว่ามีอะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับ Bose QC Ultra นะครับเชื่อมต่อด้วย Bluetooth 5.3 พร้อมทั้งได้รับการรับรอง Snapdragon Sound พร้อม Codec aptX Adaptive มาเข้ากับโหมดตัดเสียงรบกวน Active Noise Cancelling ระดับ World Class นะครับ พร้อมทั้งโหมดฟังเสียงรอบตัวผ่านหูฟังนะครับ หรือว่า Bose เขาเรียกว่า Awareness Mode นะ ได้รับมาตรฐานการกันน้ำที่ระดับ IPX4 นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยสามารถที่จะฟังเพลงต่อเนื่องได้สูงสุด 6 ชั่วโมงนะครับต่อรอบแล้วก็สามารถที่จะชาร์จแบตกับกล่องชาร์จเนี่ยได้ประมาณ 2-3 รอบ ตัวหูฟังเนี่ยเขามีระบบ fast charge ด้วยนะ ชาร์จ 20 นาที สามารถที่จะฟังได้สูงสุด 2 ชั่วโมงนะครับ แล้วก็แน่นอนครับมีแอปพลิเคชันนะครับ Bose Music รองรับให้ใช้งานร่วมกับหูฟังตัวนี้ด้วย ที่สำคัญเลยนะครับ Bose QC Ultra รองรับ Immersive Audio หรือว่าที่เรารู้จักคุ้นหูกันในชื่อของ Spatial Sound หรือว่าระบบเสียงตามตำแหน่ง ก็สเปคก็จะมีคร่าวๆแบบนี้ครับ มาถึงช่วงประสบการณ์การใช้งานส่วนตัวของผมกับ Bose QC Ultra ตัวนี้นะขอเริ่มที่ดีไซน์ก่อนเลยนะครับ ดีไซน์ของ Bose QC Ultra เนี่ยก็แทบไม่ต่างกับ QC2 น้ำหนักแล้วก็ผิวสัมผัสอะไรเนี่ยเหมือนกันเพียงแต่แบบก็แค่แบบต่างแค่สีนะครับแล้วก็ต่างกันที่โลโก้พกพาได้สะดวกดีนะครับถึงแม้ตัวดีไซน์กล่องชาร์จของเขาเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าหูฟังทั่วไปสักเล็กน้อย ตอนที่ผมแบบไม่ได้เอากระเป๋าไปเนี่ยก็จะเอา Bose เนี่ยใส่กระเป๋ากางเกงก็รู้สึกว่ามันไม่เทอะทะมากนะครับก็อยู่ในระดับที่พกพาสะดวกมากๆเลย เรื่องการสวมใส่นะครับผมก็ขอบอกก่อนนะว่าสภาพสรีระช่องหูของคนเราเนี่ยไม่เหมือนกัน แต่ว่าผมจะรีวิวในช่องหูของผมแล้วกันเนาะผมว่ามันเป็นหูฟังตัวหนึ่งที่ใส่สบายมากสำหรับผมนะครับเป็นหนึ่งในตัวที่สบายใส่สบายที่สุดเท่าที่เคยลองมาจากหลาย ๆ ตัวนะด้วยความที่มันแบบท่อเสียงของเขาค่อนข้างตื้น เวลาสวมใส่มันจะรู้สึกว่าแบบท่อเสียงอ่ะมันไม่ได้เข้าหูเข้าไปลึก ด้วยความที่แบบตรงเนี้ยเขาทำไอตัว wing tips ตรงเนี้ยไอตัวห่วงซิลิโคนเนี่ยมาครอบตรงนี้อีกทีนึงอ่ะมันจะช่วยให้ความหนืดให้หูฟังเนี่ยมันเกาะกับช่องหูได้แบบพอดี ความรู้สึกตอนสวมใส่เนี่ยก็ถามว่าเวลาเราใส่หูฟังอยู่ แล้วเวลาเราคุยกับคนอื่นอย่างเงี้ยมันมีเสียงสะท้อนในหัวไหมนะครับก็ต้องบอกเลยว่ามีเสียงสะท้อนนิดนึงแต่ว่าจัดว่าเป็นหูฟัง in-ear ที่แบบใส่แล้วแบบออกเสียงพูดได้ ค่อนข้างสบายมากๆ เพราะว่ามันไม่ได้แบบซีลแน่นขนาดนั้นนะครับ มาในเรื่องของโหมดตัดเสียงรอบข้าง Active Noise Cancelling กันบ้างนะครับ เพื่อนๆแบบอาจจะมีความสงสัยว่าเฮ้ยมันเงียบขนาดนั้นเลย เห็นบอกว่าเคลมว่าเป็นหูฟังที่ตัดเสียงรบกวนที่แบบเงียบเป็นอันดับต้นๆของตลาดนะตอนนี้นะครับ ในไลน์ของหูฟัง True Wireless ของ In-Ear นะ ก็จากที่ผมได้ลองต้องบอกเลยว่าเป็นหูฟังตัดเสียงรบกวนที่เงียบที่สุดเท่าที่ผมเคยลองณตอนนี้คือแบบใส่แล้วหูดับจริงๆอะใส่บนรถไฟฟ้าตัดเสียงรอบข้างไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยถ้าเกิดว่าใครซื้อ Bose QC Ultra ไปเนี่ยเอาไปเปิดตัดเสียงรอบข้างตอนเดินริมถนนเนี่ยผมว่าไม่แนะนำเลยคือมันเงียบจัดเลยอะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีคำถามว่าเฮ้ยระหว่าง Bose QC Ultra กับ Sony WF-1000 XM5 ตัวไหนตัดเงียบกว่ากัน ผมต้องบอกเลยว่าบอกยากมากสำหรับผมอะ Bose QC Ultra หรือ QC2 กับ Sony อะโหมดตัดเสียงรอบข้างอะมันเงียบแต่ว่าในบางสถานที่อะ Bose เงียบกว่าบางสถานที่ Sony เงียบกว่ามันอยู่ที่สภาพแวดล้อมด้วยนะครับหูฟังตัดเสียงรบกวนที่มันเงียบที่สุดที่เป็นเบอร์ต้นของตลาดอะตอนนี้ก็คือแบบมีแค่2แบรนด์นี้แล้วนะครับที่แบบเงียบที่สุดและดีที่สุดนั่นก็คือ Bose QC Ultra นะครับแล้วก็ Sony เรื่องโหมดตัดเสียงรอบข้างไปแล้วคราวนี้มาดูโหมดฟังเสียงรอบข้างผ่านหูฟังกันบ้างนะครับซึ่ง Bose เขาใช้คำว่า awareness mode นะครับเท่าที่ผมลองนะครับเปิดโหมดดูดเสียงขณะเดินริมถนนเนี่ย Bose QC Ultra เนี่ยมีโหมดดูดเสียงที่เป็นธรรมชาติมากเรียกว่าใกล้ๆกับเหมือนไม่ได้ใส่หูฟังเหมือนกับฟังด้วยหูเปล่าๆเลยนะครับแต่ว่าที่เจ๋งกว่านั้นนะครับแบบที่หูฟังหลายๆตัวไม่มีก็คือโหมดกันเสียงดังกระชากหรือว่าการเสียงกระชากนะครับเพื่อนๆหลายคนเนี่ยอาจจะเคยใช้หูฟังที่แบบมีโหมดฟังเสียงรอบข้างผ่านหูฟังแล้วแบบเวลาเราเจอเสียงอะไรที่มันกระชากเช่นแบบเสียงมอไซค์อะไรเงี้ยที่มันแบบดังจัดๆเลยอ่ะถ้าเกิดว่าโหมดฟังเสียงรอบข้างเนี่ยธรรมดาเนี่ยมันจะแบบเสียงมันก็จะเข้ามาดังมากจนทำให้แบบมันดังเกินไปเนาะแต่ว่าโหมดฟังเสียงรอบข้างของ Bose QC Ultra ตัวเนี้ยเขามีเทคโนโลยีตัวหนึ่งที่แบบช่วยกันเสียงดังเวลาเพื่อนๆใส่หูฟังเปิดโหมดฟังเสียงรอบข้างอยู่เนี่ยแล้วเจอเสียงดังอ่ะ Bose จะช่วยหรี่เสียงที่มันดังเกินไปให้ซึ่งเป็นโหมดฟังเสียงรอบข้างที่มีประโยชน์และเจ๋งมากแล้วก็ช่วย save หูของเราได้ด้วยเรื่องต่อไปนะครับเพื่อนๆอาจจะสงสัยว่า Bose QC Ultra เนี่ยไมโครโฟนตอนคุยโทรศัพท์เนี่ยเป็นยังไงก็ต้องบอกเลยว่าจากที่ผมได้ลองเนี่ยถ้าถามว่ามีตัวอื่นที่คุยชัดกว่า Bose QC Ultra ไหมมี Bose QC Ultra ก็ไม่ได้ไมค์แย่ขนาดนั้นไมค์ของเขามันอยู่ในระดับกลางๆใช้งานจริงในชีวิตประจำวันได้นะครับถ้าคุยในที่เงียบเนี่ยเสียงพูดดังฟังชัดเจนดีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเอาไปใช้โทรในที่ที่มีเสียงดังเยอะๆนะครับเช่นริมถนนบนรถไฟฟ้าห้างสรรพสินค้าเงี้ยปลายสายก็ยังฟังเสียงของเรารู้เรื่องเพียงแต่เสียงพูดของเรามันจะ drop เล็กน้อย drop ความละเอียดเล็กน้อยแต่ว่ายังฟังดูเป็นคำพูดอยู่ปลายสายจะมี ได้ยินเสียงรบกวนรอบข้างของเราบ้าง แต่ไม่ถึงกับดังจนกลบเสียงพูดขนาดนั้น ก็ถือว่าไมโครโฟนของ Bose QC Ultra เนี่ยอยู่ในระดับใช้งานได้ในชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพมากยิ่งขึ้นเนี่ยผมมีคลิป test เสียงไมค์ของ Bose QC Ultra ตัวนี้ให้เพื่อนๆได้ฟังกัน
ฮัลโหล1 2 3 4 ครับ นี่คือเสียงไมค์ของ Bose Quiet Comfort Ultra Earbud ในสถานที่ที่ไม่มีเสียงรบกวนนะครับ ฮัลโหล test 1 2 3 4 ฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับ ฮัลโหล test ครับผม นี่คือเสียงไมค์ของ Bose Quiet Comfort Ultra Earbud ในสถานที่ที่มีเสียงรบกวนนะครับ ฮัลโหล test 1 2 3 4 ฮัลโหล test 1 2 3 4 ครับ
เป็นไงบ้างครับ ไมค์ชัดไหมครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้นะว่าไมค์ดีไม่ดี เรื่องการเชื่อมต่อนะครับของ Bose QC Ultra เนี่ยถ้าถามว่าตอนที่ใส่ใช้งานออกไปเดินข้างนอกดูอยู่ในออฟฟิศไปเดินห้างขึ้นรถไฟฟ้าเนี่ยมีเจอสัญญาณกระตุกบ้างไหม ต้องบอกเลยว่ามีแต่ไม่บ่อยแล้วก็ไม่ได้ต่อเนื่องขนาดจนฟังแบบใช้งานไม่ได้นะครับ ในเรื่องของการเล่นเกมนะครับจากที่ผมได้ลอง test กับiPhone แล้วก็ Android ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้ Bose QC Ultra เล่นเกมพวกเกมทั่วไปพวกเกมฆ่าเวลา พวกเกม Arcade Casual อะไรเงี้ยสามารถใช้เล่นได้นะครับ มันอาจจะมีdelay อยู่บ้างนิดนึง แต่ว่าอยู่ในระดับที่ไม่รู้สึก แต่ถ้าเพื่อนๆแบบเอาไปเน้นแบบเล่นเกมจริงจัง อย่างเช่นแบบพวกเกมแบบเกม multiplayer พวก PUBG พวก Call of Duty อะไรเงี้ยผมว่า Bose QC Ultra เนี่ยอาจจะยังไม่ตอบโจทย์กับการใช้เล่นเกมจริงจังขนาดนั้น ถึงแม้การเล่นเกมของเขาเนี่ยจะทำได้แบบกลางๆนะครับ แบบว่าไม่ได้เด่นอะไรมาก แต่จุดที่มันเด่นจริงๆ คือเรื่องของการใช้ดูหนัง ผมว่า Bose QC Ultra เนี่ยเป็นหูฟัง True Wireless ทรง In-Ear ที่ดูหนังดีมากๆ เขามีมิติเสียงที่แบบค่อนข้างที่จะโปร่ง แล้วก็การซ้อนของ layer เสียงเนี่ยจัดออกมาได้แบบดีมากๆ พอเอาไปดูหนังพวกแบบหนังแอคชั่นหนังไซไฟอะไรเงี้ยพวกเสียงระเบิด มิติเสียงที่วิ่งไปซ้ายวิ่งไปขวาเนี่ยฟังชัดมาก แล้วก็ระบุตำแหน่งทิศทางเสียงได้แบบได้ง่ายมากๆนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆอยากดูหนังให้มันยิ่งขึ้นนะ เปิด Spatial Audio ของ Bose QC Ultra นะครับ ผมให้แบบน้องๆโรงหนังเลย โหมด Spatial Audio เนี่ยของเขาเนี่ยมันจะเป็นโหมดเอฟเฟกต์เสียงที่แบบทำให้เสียงหรือว่าคอนเทนต์ที่เราฟังอ่ะเป็น 3 มิติทำงานหมดเลยทั้ง ทั้งการฟังเพลง ทั้งการดูหนังแล้วก็การฟังพอดแคสต์เสียง dialogue ก็ชัด เสียงเอฟเฟกต์เสียงระเบิดก็ดังกังวาน พวก element ต่างๆ ของเสียงในหนังเนี่ยก็แบบฟังชัดทุกเม็ดเลย ถือว่าเป็นหูฟังดูหนังที่ดีมากๆตัวหนึ่งเท่าที่ผมเคยลองมา ก็ไหนๆก็พูดถึงโหมด Spatial Audio หรือระบบเสียงตามตำแหน่งแล้วเดี๋ยวผมจะขอเข้าเรื่องคุณภาพเสียงเลยแล้วกัน ผมขออธิบายจากแบบยังไม่เปิด Spatial Audio ก่อนนะว่าเสียงของ Bose QC Ultra เป็นยังไง เสียงของ Bose QC Ultra ก็มาในสไตล์ Bose เลยคือแบบมีความแน่นเนียนนุ่มลึกแต่ไม่กระตกกระตากนะครับขอเริ่มที่เสียงเบสเลยครับ เสียงเบสของเขาเป็นเบสที่แบบลูกใหญ่ มีความอิ่ม มีความชัด แต่ว่าไม่ใช่เบสที่แบบมีความตืดมากนะ เป็นเบสเรียบร้อย แล้วก็มีแรงปะทะที่ฟังสนุกกำลังดีนะครับ ไม่ได้ฟัดเหวี่ยงมากเกินไปนะครับ ในขณะที่เสียงร้องนะครับถ่ายทอดเสียงร้องออกมาได้ชัดมวลใหญ่นะครับ รู้สึกว่าอยู่หน้าวงดนตรีในตำแหน่งที่ระดับกำลังดี เสียงแหลมของเขาเนี่ยเป็นเสียงแหลมที่เรียบร้อยเหมือนกันนะครับ มีความนุ่มเนียนแต่ว่ายังมีความแบบฟังดูมีหัวมีหาง stage ของเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่ แยกเสียงชิ้นดนตรีออกมาได้ชัดเฉียบขาด อันนี้คือคุณภาพเสียงของ Bose QC Ultra นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆยิ่งเปิด Spatial Audio หรือว่าระบบเสียงตามตำแหน่งขณะฟังเพลงแล้วเนี่ย โดยปกติทั่วไปอ่ะหูฟังเวลาเราใส่หูฟังฟังเพลงอ่ะเราจะรู้สึกว่าเสียงมันจะออกมาจากตรงเนี้ย ถ้าเกิดว่าเปิด Spatial Audio อ่ะเพื่อนๆจะรู้สึกว่าเสียงมันไม่ได้ออกจากหูฟัง เหมือนกับเสียงมันออกมาจากรอบตัวเราอ่ะ เหมือนเป็นระบบเสียง3มิติที่มันล้อมรอบหัวของเรานะครับ แล้วก็เวลาเราหันหน้าหันซ้ายหันขวาเนี่ย เสียงก็จะวิ่งตามเราตามใบหน้าของเราไม่มีหน่วงเลยนะครับ ตอนที่ผมแบบลองเปิด Spatial Audio ฟังเพลงอ่ะแล้วลองหันซ้ายหันขวาเร็วๆดูคือแบบเสียงมันวิ่งตามใบหน้าแบบเร็วมากแบบพอๆกับ AirPods เลยนะครับ แต่ว่าเรียกได้ว่าเป็นแบบเป็น Spatial Audio ของ Bose อะประมาณนั้นนะครับ ซึ่งก็ให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่ดีมากๆนะครับ โทนเสียงของ Bose QC Ultra Earbuds เนี่ยสำหรับผมนะ ผมว่ามันเหมาะกับฟังเพลงพวกเพลงป๊อปเพลงอะคูสติก เพลงออเคสตราที่แบบเครื่องดนตรีเยอะๆ ใหญ่ๆนะครับ แล้วก็เพลงฮิปฮอปก็ได้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยชอบเบสที่เกรี้ยวกราดหรือว่าชอบเสียงที่มันจัดจ้านแบบว่าฟังแบบสนุกแบบเหวี่ยงฟัดเหวี่ยงดุๆหน่อยนะครับ เสียงของ Bose QC Ultra อาจจะยังไม่ตอบโจทย์นะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบแนวแบบเบสแบบแน่นเนียนนุ่ม แล้วก็แบบนุ่มมีความนุ่มลึกมีความเรียบร้อยฟังได้เรื่อยๆเนี่ยผมว่าเพื่อนๆน่าจะชอบเสียงของ Bose QC Ultra ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากปรับแต่งเสียง EQ ของ Bose QC Ultra แบบว่าเอ้ยชอบเสียงแนวนี้แต่ว่าอยากได้ย่านเบสหรือว่าย่านแหลมพุ่งขึ้นอีก หรือว่าอยากแบบเอาแหลมลงนิดนึง อยากได้แบบนุ่มๆกว่านี้หน่อยก็สามารถทำได้นะครับ สามารถไปปรับ EQ ของ Bose QC Ultra ได้ในแอปพลิเคชันของเขานะครับ ก็คือ Bose Music นะครับรองรับทั้ง iOS และ Android ซึ่งในแอปเนี่ยก็สามารถที่จะปรับแต่งได้หลายอย่าง ไม่ว่าจะปรับแต่งปุ่ม ฟังก์ชันนะครับ เพิ่ม shortcut ของโหมดนะครับ แล้วก็เปิดโหมด Spatial Audio นะครับ ซึ่งโหมด Spatial Audio ของเขาเนี่ยจะมี 2 โหมด นั่นก็คือโหมด Still เสียงอ่ะไม่วิ่งตามใบหน้าเรานะครับ ก็คือถ้าเกิดว่าเราใส่ฟังเพลงอยู่เสียงเพลงอยู่ตรงกลาง เราหันซ้ายเพลงก็จะยังอยู่ตรงกลาง กับโหมด Motion เสียงเพลงเนี่ยวิ่งตามใบหน้าของเรา ถ้าเกิดเราหันซ้ายเงี้ยเพลงมันก็จะค่อยๆแบบมันรู้สึกว่ามิติเสียงมันมี movement อะประมาณนั้นนะครับผม ในแอปพลิเคชันของ Bose เนี่ยก็มีตัวเลือกให้เล่นให้ปรับเนี่ยเยอะแยะมากมายเลยนะครับ และเรื่องสุดท้ายนะครับก็คือเรื่องของแบตเตอรี่นะครับ Bose เนี่ยเขาเคลมว่าสามารถฟังเพลงต่อเนื่องได้สูงสุด 6 ชั่วโมงต่อรอบ แล้วก็รวมสูงสุดประมาณ 24 ชั่วโมงเนาะถ้าเกิดว่าชาร์จกับกล่องชาร์จจนหมด แต่จากที่ผมได้ใช้งานจริงเรื่องของแบตเตอรี่นะครับผมเคยใช้หมดอยู่รอบหนึ่งนะครับก็คือใช้ได้ประมาณ 5 ชั่วโมง 10 กว่านาทีนะครับก็คือการใช้งานของผมก็คือเปิดโหมดตัดเสียงรอบข้างตลอดเวลา มีเปิดเปิดปิดปิดโหมด Spatial บ้าง Bose เขาเคลมว่าถ้าเกิดว่าเปิด Spatial Audio ขณะใช้งานตลอดเวลาเนี่ยแบตเขาก็จะยิ่งลดลงไปอีกนะครับ ก็คืออาจจะได้แบบประมาณแบบ 4 ชั่วโมงกว่าๆอะไรประมาณนี้ ซึ่งก็แบตเตอรี่ก็ถือว่าไม่ได้ตกสเปคเยอะนะ ก็ยังอยู่ในระดับที่เพียงพอต่อการใช้งานเผลอๆเหลือๆด้วยซ้ำไป ก็ประสบการณ์การใช้งานโดยรวมของผมกับ Bose QC Ultra ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ มาถึงช่วงสรุปสุดท้ายนะครับว่าใครเหมาะกับหูฟัง Bose QC Ultra Earbuds เดี๋ยวผมจะบอกข้อดีข้อสังเกตด้วยนะครับ Bose QC Ultra Earbuds เนี่ยเหมาะกับเพื่อนๆที่อยากได้หูฟัง True Wireless ที่ตัดเสียงรอบข้างเงียบที่สุด ดูหนังดีที่สุด ฟังเพลงชอบเสียงแบบเนียนๆ นุ่มๆ แน่นๆ แบบฟังได้เรื่อยๆ แล้วก็อยากลองโทนเสียงสไตล์เสียง Bose ในแบบ Spatial Audio ก็คือระบบเสียงตามตำแหน่งแบบเสียง3มิติด้วย ผมว่า Bose QC Ultra Earbuds เนี่ยเป็นตัวที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ แต่ว่ามันก็มีข้อสังเกตอยู่บางจุดแล้วกัน เรียกว่าแบบไม่ได้เยอะมากนะครับในส่วนของข้อสังเกตของเขา นั่นก็คือเรื่องของเสียงไมค์กับเรื่องของการเล่นเกมเนี่ยของเขายังทำอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ได้เด่นมาก ต้องบอกก่อนเลยว่า Bose QC Ultra Earbuds ตัวนี้ไม่มีโหมดเชื่อมต่อ 2 อุปกรณ์พร้อมกัน โหมดตัดเสียงรอบข้างของเขาเนี่ยปิดไม่ได้นะครับ ก็คือมัน always on ตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดว่าไม่อยากใช้ตัดเสียงรอบข้าง ก็ต้องเปิดเป็น awareness mode นะครับเพื่อที่จะได้ฟังเสียงรอบข้างนะครับ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นนะโหมดตัดเสียงรอบข้างของ Bose อ่ะมันมีความเนียนอยู่ถือว่าทดแทนตรงนี้ไปได้ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ Bose QC Ultra Earbuds นะครับ Bose QC Ultra Earbuds สนนราคาอยู่ที่ 11,490 บาท แต่ถ้าเกิดว่าใครแบบว่าฟังรีวิวนี้แล้วแบบว่าใจไปแล้วอยากได้มากๆ แต่ขอลองก่อน อยากลองแบบลองฟังก่อนอะไรอย่างนี้แล้วลองสะสมใส่ก็สามารถไปลองได้ที่ช็อป 425 แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบโอเค จะกดแล้วนะครับ ก็ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนไกลนะครับ ก็ซื้อกับเราเนี่ยแหละครับผมเราส่งไวมากๆนะครับ ที่ www.425degree.com นะครับ รีวิวชัดคัดของดี สั่งง่ายส่งไวได้ของชัวร์ครับ